กราบสวัสดีสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สงกรานต์นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องสาวโซ่ทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เที่ยวอย่างระมัดระวังนะคะ ช่วงเทศกาลรถติดรถเยอะนะคะ ก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาหาตังเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ลืมคำเตือนนะพี่ๆอย่าลืมคำเตือนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋านะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะมี 7667 นะคะ มี 3003 นะคะ มี 7337 นะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะก็จะมี 2002 นะคะ 3223 นะคะ แถมนะคะ แถม 40 เนาะ อย่าลืม 79 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสายด่วนนะคะ 2 คู่เน้น 3 คู่เด่นนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า